สวัสดีครับ ผมเภสัชกรธนพิพัฒน์วิริยานนท์จากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการกินยาสำหรับเด็กที่ได้รับยาจากทางโรงพยาบาลศิริราช เพื่อรักษาโรคโควิด สิบเก้า ณ ที่พักอาศัยหรือ HomeIsolation ครับ ยาฟาวิพิราเวียร์เป็นยาต้านไวรัสใช้ในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า โดยแพทย์ผู้ทำการรักษาจะพิจารณาให้ยาเป็นรายๆไปขึ้นกับอาการและความเสี่ยงของผู้ป่วย สำหรับเด็กที่จำเป็นจะต้องได้รับยาฟาวิพิราเวียร์จะมีขนาดยาที่แตกต่างกันขึ้นกับน้ำหนักตัว ซึ่งพิจารณาโดยแพทย์ผู้ทำการรักษา โดยยานี้จะกินกันวันละสองครั้งครับ ตอนเช้าและตอนเย็น ให้กินยาติดต่อกัน ห้า วัน หรือจนครบระยะเวลาการรักษาตามแพทย์สั่ง เด็กทุกคนจะได้รับยาสำหรับรักษาตามอาการ ซึ่งจะมีทั้งรูปแบบยาน้ำและรูปแบบยาเม็ด และมีวิธีการใช้ยาที่แตกต่างกันในแต่ละคน ขึ้นกับอายุและน้ำหนักของตัวเด็ก ซึ่งเป็นการพิจารณาโดยแพทย์ผู้ทำการรักษาครับ ยาพาราเซตามอลใช้สำหรับแก้ปวดหรือลดไข้ ให้กินยาตามฉลากที่ระบุไว้ กีสามารถกินซ้ำได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง เฉพาะเวลามีอาการปวดหรือมีไข้เท่านั้นครับ ผงเกลือแร่ โอ อาร์ เอส ใช้สำหรับรักษาอาการอ่อนเพลียจากการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ โดยให้ผสมผงยาหนึ่งซอง ลงในน้ำดื่มสะอาดประมาณ สองร้อยสี่สิบ ซีซี วิธีกินตามระบุบนฉลากยา ให้จิบครั้งละน้อยๆ บ่อยๆ หลังผสมผงเกลือแร่ โอ อาร์ เอส ในน้ำแล้ว ไม่ควรเก็บเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน ให้กินยาตามขนาดที่ระบุไว้บนฉลากยา วันละสามครั้ง ก่อนอาหารหรือมื้อนม สามสิบ นาที ตอนเช้า กลางวัน เย็น เฉพาะเวลาที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนครับ ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก ให้กินยาตามขนาดที่ระบุไว้บนฉลากยา วันละหนึ่งครั้ง เฉพาะเวลามีน้ำมูกหรือมีผื่นขึ้นครับ ยาแก้ไอละลายเสมหะ ให้กินยาตามขนาดที่ระบุไว้บนฉลากยา เฉพาะเวลาไอมีเสมหะ ยาน้ำฟาวิพิราเวียร์ให้เก็บยาในที่แห้ง อุณหภูมิห้อง ไม่แนะนำให้เก็บยาในตู้เย็น เพราะอาจทำให้ยาตกตะกอนได้ และตรวจสอบวันหมดอายุที่ฉลากยาทุกครั้งก่อนใช้ยาครับ สิ่งที่ควรให้ความสนใจเป็นพิเศษสำหรับการกินยาฟาวิพิราเวียร์คือควรเริ่มกินยาทันทีเมื่อได้รับยา และขนาดยาที่กินในสองมื้อแรกจะสูงกว่าขนาดยาในมื้ออื่นๆ กรณีเด็กกลืนยาเม็ดไม่ได้ ทุกรายการยาที่ท่านได้รับนี้สามารถบดเม็ดยาแล้วละลายน้ำได้ครับ โดยบดเม็ดยาให้ละเอียด ผสมน้ำดื่มสะอาดไม่เกิน สามสิบ ซีซี ให้เด็กกินจนหมดเพื่อให้ได้รับยาครบถ้วนตามขนาดที่แพทย์สั่ง และเพื่อให้การกินยาง่ายขึ้น ผู้ดูแลสามารถให้เด็กกินน้ำหวานตามได้ครับ การให้ยาในเด็กอาจมีวิธีกินยาที่ซับซ้อน ผู้ดูแลควรทำความเข้าใจวิธีกินยาจากฉลากยาอย่างละเอียดรอบคอบก่อนให้ยาแก่เด็กทุกครั้งครับ การแบ่งเม็ดยา หากแพทย์สั่งใช้ยา หนึ่งส่วนสี่ เม็ด หรือ สามส่วนสี่ เม็ด มีคำแนะนำการแบ่งเม็ดยาดังนี้ครับ นำยา หนึ่ง เม็ดมาแบ่งเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกันดังรูป กรณีแพทย์สั่งกินยาขนาด หนึ่งส่วนสี่ เม็ด ให้หยิบยากินเพียง หนึ่ง ส่วน กรณีแพทย์สั่งกินยาขนาด สามส่วนสี่ เม็ด ให้หยิบยากิน สาม ส่วนครับ ยาส่วนที่เหลือสามารถเก็บไว้กินในมื้อต่อไปได้ โดยให้เก็บไว้ในฟอยล์ยาเดิม หรือภาชนะกันแสงที่ปิดสนิท เนื่องจากทางโรงพยาบาลจะจ่ายจำนวนยาพอดีกับระยะเวลาการรักษาที่แพทย์สั่ง ผู้ดูแลควรแบ่งเม็ดยาด้วยความระมัดระวัง แนะนำให้ใช้ที่ตัดเม็ดยาจะทำให้การแบ่งยาง่ายขึ้นครับ ควรแบ่งยากินวันต่อวัน ไม่แนะนำให้แบ่งยาล่วงหน้าไว้หลายวัน เพื่อป้องกันยาเสื่อมคุณภาพ โดยท่านสามารถทบทวนวิธีการหักแบ่งเม็ดยา โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏดังนี้ครับ ตัวอย่าง เมื่อยาไปส่งถึงบ้านท่าน เวลา สิบหกนาฬิกา ให้เริ่มกินยาฟาวิพิราเวียร์เป็นตัวแรก ตัวอย่างฉลากยาครับ ฟาวิพิราเวียร์ขนาด สองร้อย มิลลิกรัม กินครั้งละ สอง กับอีก หนึ่งส่วนสี่ เม็ด เช้า เย็น เป็นจำนวน สอง มื้อ หลังจากนั้นกินครั้งละ หนึ่ง เม็ด เช้า เย็น ติดต่อกันจนยาหมด คือให้กินยามื้อแรกได้ทันที สอง เม็ดเต็ม กับอีก หนึ่งส่วนสี่ เม็ด วิธีการคือให้แกะยาออกมาทั้งหมด สาม เม็ดครับ หยิบยา หนึ่ง เม็ด มาตัดแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกัน ให้เด็กกินสองเม็ดเต็มกับอีกหนึ่งส่วนที่แบ่งออกมานับเป็นมื้อที่หนึ่ง โดยยาเหลืออีกสามส่วนให้เก็บไว้ใช้ในมื้อถัดไป หากเด็กกลืนยาเม็ดไม่ได้ผู้ดูแลสามารถบดเม็ดยาละลายในน้ำดื่มสะอาดไม่เกินสามสิบซีซีแล้วให้เด็กกินยาจนหมด จากนั้นวันรุ่งขึ้นตอนเช้ากินอีกสองเม็ดเต็มกับอีกหนึ่งส่วนสี่เม็ดนับเป็นมื้อที่สองรวมครบสองมื้อต่อมามื้อเย็นเราจะลดขนาดยาเหลือกินครั้งละหนึ่งเม็ดและเช้าวันถัดไปให้กินครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสองครั้งตอนเช้าและตอนเย็นติดต่อกันจนครบสิบมื้อ ส่วนยารักษาตามอาการตัวอื่นๆสามารถกินได้ เฉพาะเวลาที่มีอาการตามฉลากยาที่ระบุเลยครับ กรณีเด็กมียาที่ใช้มาก่อนหน้านี้อาจมีข้อบ่งใช้ที่ซ้ำซ้อนกันหรือมีการตีกันกับยาที่ทางโรงพยาบาลจ่ายไปเพื่อความปลอดภัยควรปรึกษาแพทย์พยาบาลหรือเภสัชกรก่อนใช้ยาครับ และในกรณีที่ได้รับยาฟาวิพิราเวียร์ควรหยุดยาสมุนไพรเช่นยาฟ้าทะลายโจรเนื่องจากอาจเกิดภาวะตับอักเสบได้ กรณีมีอาการที่สงสัยว่าอาจมีการแพ้ยาเช่นบวมที่ใบหน้าเปลือกตาริมฝีปากมีผื่นลมพิษ ผื่นแดงควรปรึกษาทีมผู้ดูแลทันทีครับ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ at Official Account หรือโทรศัพท์หากต้องการปรึกษาเรื่องแพ้ยาติดต่อหน่วยแพ้ยาฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชโทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า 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 กด หนึ่ง หากต้องการปรึกษาเรื่องข้อมูลยาติดต่อหน่วยข้อมูลยาและพิษวิทยาฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชโทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ครับ สุดท้ายนี้พวกเราขอเป็นกำลังใจให้และเราจะผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับ